อันนี้ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างกฎของ Gauss law สำหรับการหาสนามไฟฟ้าภายในและภายนอกของทรงกลมกลวงนะครับ spherical shell ก็คือข้างในมีที่ว่างอยู่ แล้วก็มีรัศมี R โดยที่มีประจุอยู่ที่พื้นผิวเนี่ยเป็นซิกมาก็จะเห็นว่ามันจะมีเราต้องทำ Gaussian surface R เล็ก แล้วก็ R prime เล็ก ภายในแล้วก็ภายนอกของรัศมี R ใหญ่ที่เป็นรัศมีของทรงกลมกลวงนี้ ก็ภายนอกก็จะใช้กฎของเกาส์อันนี้นะครับ แล้วก็เรารู้ว่าพื้นที่ผิวทรงกลมมันคือ สี่ พาย r กำลังสองมันก็กลายเป็น สี่ พาย r prime กำลังสองเพราะว่ามันเป็นกรณี outside ย้ายข้าง แล้วก็เรารู้ว่า Q เนี่ยมันเท่ากับซิกมาแล้วก็ สี่ พาย r กำลังสองแต่อันนี้เป็น r ใหญ่เพราะว่าไอ้ Q เนี่ยมันอยู่ที่อยู่ที่พื้นผิว นั้นก็เลยต้องใช้ R ใหญ่เป็น R รัศมีของทรงกลม แล้วตัดกันไปตัดกันมา แล้วก็เขียนเวกเตอร์ให้มันก็จะตอบเป็นซิกมา r กำลังสองส่วน epsilon ศูนย์ r prime square ใน unit vector r นะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็จะพบว่า Q เนี่ยเป็นศูนย์เพราะว่า Q มันอยู่ Q มันอยู่ที่ผิวของทรงกลมนั้นภายในมันไม่มี Q นั้น ก็ no charge inside นั้นสนามไฟฟ้าก็จะเป็นศูนย์ครับ โอเคครับ